EP 2882 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 7422/2568 พนักงานอัยการ จังหวัดรัตนบุรี โจทก์นายนนเนน จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 4 7 8 15 66 100/1 พระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พ.ศ. 2534 มาตรา 3 6 14 พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. 2542 มาตรา 3 7 60 ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 58 86 83 91 และบวกโทษจำคุกที่รอการลงโทษไว้ ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ออ่าง 952/2562 ของศาลแขวงดอนเมือง เข้ากับโทษของจำเลย ในคดีนี้ จำเลย ให้การปฏิเสธแต่รับว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลย ในคดีที่โจทก์ ขอให้บวกโทษ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตาม พระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปราม ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พ.ศ. 2534 มาตรา 6 วรรค 1 อนุ 1 ประกอบพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 15 วรรค 3 อนุ 2 66 วรรค 3 พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปราม การฟอกเงิน พ.ศ. 2542 มาตรา 5 อนุ 2 7 อนุ 1 60 จำเลย กระทำความผิดโดยมีเจตนาเดียวคือเพื่อสนับสนุนหรือช่วยเหลือ ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ก่อน หรือขณะกระทำความผิด จึงเป็นการกระทำอันเป็นกรรมเดียว ผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐาน สนับสนุน หรือช่วยเหลือผู้กระทำความผิดตาม พระราชบัญญัติมาตรการ ในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พ.ศ.
134 ซึ่งเป็นกฎหมาย บทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 90 จำคุกตลอดชีวิต และปรับ 1 ล้านบาท หากไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 29 30 กรณีกักขังแทนค่าปรับ ให้กักขัง เกินกว่า 1 ปี แต่ไม่เกิน 2 ปี ส่วนที่โจทก์ขอให้บวกโทษของจำเลยนั้น เนื่องจากศาลลงโทษจำคุกจำเลยตลอดชีวิต จึงไม่อาจบวกโทษได้ ข้อหาและคำขออื่นให้ยก โจทก์และจำเลย ไม่อุทธรณ์ ศาลชั้นต้นส่งสำนวนไปยังศาลอุทธรณ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 215 245 วรรค 2 ประกอบ พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด พ.ศ. 2550 มาตรา 16 ศาลอุทธรณ์แผนกคดียาเสพติดพิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิด ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด มาตรา 90 145 วรรค 3 อนุ 2 ประกอบมาตรา 125 วรรค 1 อนุ 1 พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. 2542 มาตรา 5 อนุ 2 7 อนุ 1 60 การกระทำของจำเลย เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน แต่ให้ลงโทษ ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 90 145 วรรค 3 อนุ 2 ประกอบมาตรา 125 วรรค 1 อนุ 1 เพียงกรรมเดียว จำคุก 30 ปี และปรับ 1 ล้านบาท บวกโทษจำคุก 2 เดือน ที่รอการลงโทษไว้ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ออ่าง 952/2562 ของ ศาลแขวงดอนเมือง เป็น จำคุก 30 ปี 2 เดือน และปรับ 1 ล้านบาท นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดียาเสพติดวินิจฉัยว่า ความผิดฐานสนับสนุนหรือช่วยเหลือการฟอกเงิน หรือการกระทำของจำเลย เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ยุติไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกา จำเลยมีว่า การที่ศาลอุทธรณ์ระวางโทษจำเลย ในความผิดฐานจำหน่าย เมทแอมเฟตามีน ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อ ความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 145 วรรค 3 อนุ 2 ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ศาลฎีกาโดยมติที่ประชุมใหญ่เห็นว่า ประมวลกฎหมายยาเสพติด มาตรา 129 เป็น บทกฎหมายที่บัญญัติองค์ประกอบความผิดขึ้นใหม่ ที่ใช้ในกรณีที่ การกระทำนั้นไม่ถึงขนาด เป็นการสนับสนุน หรือช่วยเหลือผู้กระทำความผิด แต่เป็นเพียง การเปิดบัญชีธนาคารโดยรู้ หรือควรจะรู้หรือควรรู้ว่า จะ เป็นประโยชน์ต่อการ กระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดเท่านั้น หากการเปิดบัญชีธนาคารนั้นถึงขนาด เป็นการสนับสนุนหรือช่วยเหลือ ผู้กระทำความผิด ก็เป็นความผิดตามมาตรา 125 วรรค 1 อนุ 1 ไม่เป็นความผิดตามมาตรา 129 สำหรับคดีนี้ ข้อเท็จจริงรับฟังได้ ตามที่ศาลล่างทั้งสองลงโทษจำเลยฐานสนับสนุน หรือช่วยเหลือผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่ง ประมวลกฎหมายยาเสพติด ยังคงบัญญัติให้การกระทำความผิดฐานดังกล่าว เป็นความผิดตามมาตรา 125 วรรค 1 อนุ 1 จำเลย จึงเป็นผู้สนับสนุนหรือช่วยเหลือ ผู้กระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดโดยจำเลย ต้องระวางโทษเช่นเดียวกับตัวการ ส่วนปัญหาว่า จะปรับบท กำหนดโทษตามประมวลกฎหมายยาเสพติดวรรคใดนั้น เมื่อบทกำหนดโทษ ตามมาตรา 145 บัญญัติให้ศาลกำหนดโทษ หนักเบา ตามพฤติการ หรือบทบาทหน้าที่ในการกระทำความผิดเป็นสำคัญ ดังนี้ การพิจารณาว่า จะระวางโทษจำเลยในความผิดฐาน จำหน่าย เมทแอมเฟตามีนตามมาตรา 145 วรรคใด จึงต้องพิจารณาถึงพฤติการหรือบทบาทหน้าที่ในการกระทำความผิดของ ตัวการเป็นสำคัญ คดีนี้ข้อเท็จจริงรับฟัง เป็นยุติว่า นายสุรเดช ขายเมทแอมเฟตามีนของกลาง 1 ถุงน้ำหนักสุทธิ 38.014 กรัม คำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ได้ 31.491 กรัม ให้แก่นายปิยพงศ์ โดยนายสุรเดช ใช้หมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่จำเลยให้ไว้ติดต่อกับนายปิยพงศ์ และให้นายปิยพงศ์โอนเงินค่าเมทแอมเฟตามีน โดยใช้บัญชีธนาคารกอไก่ ของนายชยพล เข้าบัญชีธนาคารของนาย สิทธิโชค แล้วนายสุรเดช ให้นายสิทธิโชค โอนเงินค่าเมทแอมเฟตามีนเข้าบัญชีธนาคารของจำเลย ซึ่ง เป็นการสมคบกัน ตั้งแต่2คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และได้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเหตุ ที่ได้มีการสมคบกัน และ การกระทำของนายสุรเดชเป็นการมีเมทแอมเฟตามีนของกลางไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายด้วย โดยจำเลยสนับสนุน หรือช่วยเหลือในการกระทำความผิดของนายสุรเดช ซึ่งพฤติการแห่งคดีดังกล่าว ยังไม่อาจบ่งชี้ถึงการกระทำของนายสุรเดชว่า เป็นการ ทำให้เกิดผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชน ทั่วไปได้ แต่อย่างไรก็ตาม ปริมาณเมทแอมเฟตามีนของกลางที่มีจำนวนมากย่อมแสดงถึงพฤติการในการกระทำความผิดของนายสุรเดชด้วย เมื่อพิจารณาประกอบข้อเท็จจริง ที่ว่านายสุรเดชขายเมทแอมเฟตามีน ของกลาง ให้นายปิยพล เชื่อว่านายปิยพงศ์ ต้องนำเมทแอมเฟตามีนของกลางไปจำหน่ายให้แก่บุคคลอื่น อีกทอดหนึ่ง ซึ่งหากมีการจำหน่ายเมทแอมเฟตามีนของกลางแล้ว โดยสภาพ ย่อมทำให้เกิดการแพร่กระจายเมทแอมเฟตามีนของกลาง แก่ผู้เสพเป็นจำนวนมากเช่นนี้ พฤติการในการกระทำความผิดของนายสุรเดช จึงเป็นการกระทำที่ ก่อให้เกิดการแพร่กระจาย ในกลุ่มประชาชน อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายยาเสพติด มาตรา 145 วรรค 2 อนุ 2 ซึ่งมีระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 2 ล้านบาท การทำของจำเลยจึงต้องระวังโทษเช่นเดียวกับตัวการ ในความผิดฐาน จำหน่ายเมทแอมเฟตามีน ที่ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 145 วรรค 2 อนุ 2 มิใช่ความผิดฐาน จำหน่ายเมทแอมเฟตามีน ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป ตามมาตรา 145 วรรค 3 อนุ 2 ดังที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัย เมื่อโทษตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 66 วรรค 3 ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิด มีระหว่างโทษ จำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 1 ล้านบาทถึง 5 ล้านบาทหรือประหารชีวิต แตกต่างกับโทษ ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 145 วรรค 2 อนุ 2 ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้ในภายหลังการกระทำความผิด และโทษตามประมวลกฎหมายยาเสพติด เป็นคุณมากกว่า จึงต้องใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดซึ่งเป็นกฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่จำเลย ไม่ว่าในทางใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 3 และศาลฎีกาเห็นสมควรกำหนดโทษ จำเลยเสียใหม่ให้สอดคล้องกับกฎหมาย ในส่วนที่เป็นคุณ และเหมาะสมแก่ พฤติการแห่งคดี ทางการที่ศาลฎีกาปรับบทลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 145 วรรค 2 อนุ 2 ซึ่งเป็นเหตุฉกรรจ์ มิใช่เป็นการใช้กฎหมายที่ไม่ได้บัญญัติในขณะจำเลยกระทำความผิดบังคับแก่จำเลย อันขัดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตรา 2 หรือเป็นผลร้ายแก่จำเลยแต่อย่างใด เพราะเป็นกรณีที่ศาลฎีกาใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณบังคับแก่จำเลย เมื่อโจทก์ฟ้องคดีนี้ ขณะที่พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 15 66 ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิดใช้บังคับ แม้ภายหลังการกระทำความผิด มีประมวลกฎหมายยาเสพติดใช้บังคับแทนก็ตาม แต่ประมวลกฎหมายยาเสพติดไม่ได้ยกเลิกความผิดฐานมีเมทแอมเฟตามีน ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย แต่นำไปรวมไว้ เป็นความผิดฐาน จำหน่ายเมทแอมเฟตามีนดังนั้น การมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 จึงยังคง เป็นความผิดฐาน จำหน่าย เมทแอมเฟตามีน ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 145 ระหว่างโทษตามกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิดแตกต่างกับ ระหว่างโทษตามกฎหมาย ที่ใช้ในภายหลังการกระทำความผิด ซึ่ง ต้องใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณ บังคับแก่จำเลย เช่นนี้ แม้ฟ้องโจทก์มิได้บรรยายถึงข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิด ในเหตุฉกรรจ์ ที่จะทำให้จำเลย ต้องรับโทษหนักขึ้นตามกฎหมายใหม่ และโจทก์มีคำขอท้ายฟ้องขอให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พ.ศ.
122 มาตรา 15 66 ซึ่งเป็นกฎหมายเดิมที่ใช้ในขณะกระทำความผิด กับ ไม่มีการสอบสวน แจ้งข้อกล่าวหาอันเป็นองค์ประกอบความผิด ในเหตุฉกรรจ์ตามกฎหมายใหม่แก่จำเลยก็ตาม แต่เมื่อศาลฎีกาปรับบทลงโทษ จำเลย ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 145 วรรค 2 อนุ 2 โดยใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่จำเลย จึงมิใช่ เป็นการพิพากษาเกินคำขอหรือที่ มิได้กล่าว ในฟ้อง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 192 วรรค 1 ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด พ.ศ. 2550 มาตรา 3 แต่อย่างใด ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาจำเลยฟังขึ้นบางส่วน พิพากษาแก้เป็นว่า สำหรับความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยาเสพติด มาตรา 90 145 วรรค 2 อนุ 2 ประกอบมาตรา 125 วรรค 1 อนุ 1 จำคุก 20 ปี และปรับ 1 ล้านบาท บวกโทษจำคุก 2 เดือนที่รอการลงโทษไว้ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ ออ่าง 952/2562 ของศาลแขวงดอนเมือง เป็นจำคุก 20 ปี 2 เดือน และปรับ 1 ล้านบาท นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายยาเสพติด มาตรา 90 ห้ามผู้ใดผลิต นำเข้า ส่งออก จำหน่าย หรือมีไว้ในครอบครอง ซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่ง เว้นแต่เป็นกรณี ที่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 34 หรือมาตรา 35 อนุ 3 ประมวลกฎหมาย ยาเสพติด มาตรา 125 ในความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด ผู้ใดกระทำการ อย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ต้องระวังโทษ เช่นเดียวกับตัวการในความผิดนั้น อนุ 1 สนับสนุนหรือช่วยเหลือ ผู้กระทำความผิดก่อน หรือขณะกระทำความผิด อนุ 2 จัดหา หรือให้เงินหรือทรัพย์สิน ยานพาหนะ สถานที่ หรือวัตถุใดๆเพื่อประโยชน์ หรือให้ความสะดวกแก่ การกระทำความผิดหรือเพื่อมิให้ผู้กระทำความผิด ถูกลงโทษ อนุ 3 จัดหา หรือให้เงินหรือทรัพย์สิน ที่ประชุม ที่พำนัก หรือที่ซ่อนเร้นเพื่อช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกแก่ผู้กระทำความผิด หรือเพื่อช่วยให้ผู้กระทำความผิด พ้นจาก การถูกจับกุมอนุ 4รับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด จากผู้กระทำความผิดเพื่อประโยชน์หรือให้ความสะดวกแก่ การ กระทำความผิด หรือเพื่อมิให้ ผู้กระทำความผิดถูกลงโทษ อนุ 5ปกปิด ซ่อนเร้น หรือเอาไปเสียซึ่งยาเสพติด หรือวัตถุใดๆที่ใช้ในการกระทำความผิดเพื่อช่วยเหลือ ผู้กระทำความผิด อนุ 6ชี้แนะ หรือติดต่อบุคคลอื่น เพื่อประโยชน์ในการกระทำความผิด มาตรา 125 วรรค 2ผู้ใดจัดหาหรือให้เงินหรือทรัพย์สิน ที่พำนัก หรือที่ซ่อนเร้น เพื่อช่วยบิดา มารดาบุตรสามีหรือภริยาของตน ให้พ้นจากการถูกจับกุม ศาลจะไม่ลงโทษผู้นั้น หรือลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ ประมวลกฎหมายยาเสพติด มาตรา 129 ผู้ใดยอมให้ผู้อื่นใช้ชื่อ เอกสารหลักฐานของตน ในการ เปิด จด หรือลงทะเบียนทำ ธุรกรรมทางการเงิน ซื้อสินค้า หรือบริการอื่นใด ยอมให้ใช้บัญชี ธนาคาร บัตรอิเล็กทรอนิกส์ซิมการ์ดโทรศัพท์ หรือยอมให้ผู้อื่น ใช้สิ่งเช่นว่านั้น ซึ่งตนได้เปิดจดหรือลงทะเบียนไว้แล้ว โดยรู้ หรือควรรู้ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการ กระทำผิด ร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำ ทั้งปรับ ประมวลกฎหมายยาเสพติด มาตรา 145 ผู้ใดผลิตนำเข้า ส่งออก จำหน่าย หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่ง อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 90 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 15 ปี และปรับไม่เกิน 1,500,000 บาท มาตรา 145 วรรค 2ถ้าการกระทำความผิดตามวรรค 1เป็นการกระทำดังต่อไปนี้ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 2 ล้านบาท อนุ 1 การกระทำเพื่อการค้า อนุ 2 การก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน อนุ 3 การจำหน่ายแก่บุคคลอายุไม่เกิน 18 ปี อนุ 4 การจำหน่ายในบริเวณสถานศึกษา สถานที่อันเป็นที่เคารพในทางศาสนาของหมู่ชนใด หรือสถานที่ราชการ อนุ 5 การกระทำโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย อนุ 6 การกระทำโดยมีอาวุธหรือใช้อาวุธ มาตรา 145 วรรค 3 ถ้าการกระทำความผิดตามวรรค 1 หรือวรรค 2 เป็นการกระทำดังต่อไปนี้ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึงจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 500,000 บาทถึง 5 ล้านบาท หรือประหารชีวิต อนุ 1 การกระทำโดยหัวหน้าผู้มีหน้าที่สั่งการ หรือผู้มีหน้าที่จัดการในเครือข่ายอาชญากรรม อนุ 2 การทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป